ทำไมเนี่ยเวลาบางคนพอติดเชื้อโควิด -19 ขึ้นมาถึงมีอาการรุนแรง แต่ก็บางคนก็ไม่มีอาการอะไรเลย ธรรมชาติของไวรัสนะ ไม่มีอะไรที่จะสามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้ พอเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ย มันก็จะไปทำร้ายเซลล์ไปเกาะแน่นเลยนะทำให้เกิดการติดเชื้อการอักเสบขึ้นทั่วร่างกาย นอกจากว่า เราจะฆ่าเซลล์ไวรัสถึงจะตาย แต่ร่างกายของมนุษย์ก็เก่งนะ ธรรมชาติของร่างกายของมนุษย์เนี่ยเขาก็จะกำจัดเชื้อไวรัสเองได้ จะสามารถต้านเชื้อไวรัสที่เข้าร่างกายได้ ถ้าคนคนนั้นมีระดับภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง เราจะเช็คระดับภูมิคุ้มกันของเราง่ายมากเลย ก็แค่เช็คระบบทางเดินอาหาร เช็คการทำงานของลำไส้ กินข้าวไปแล้วนะ ต้องไม่มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อแน่นท้อง ต้องไม่ใช้ยาระบาย กินไปแล้วก็ต้องถ่าย ถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร ตั้งแต่ เข้าทางช่องปากเลยนะ หลอดอาหารกระเพาะอาหารและลำไส้ แปลว่าระบบภูมิคุ้มกันคุณก็ไม่ดีด้วย เพราะ 80% ของระบบภูมิคุ้มกันอยู่ที่การทำงานของลำไส้ แล้วจะฟื้นฟูระบบทางเดินอาหารได้ยังไง ง่ายมาก ก็แค่กินผักผลไม้เยอะ กินไฟเบอร์เยอะๆ ใยอาหารให้เพียงพอร่างกายก็จะได้รับโปรไบโอติกและพรีไบโอติกด้วย